إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์พี่น้องครับช่วงที่2นะครับกับยาตีมรับอรุณนะครับพี่น้องครับทำหัวใจของเราให้เกิดความรักต่ออัลลอฮ์ สู่การปฏิบัตินะครับผมนำเรียนกับพี่น้องครับเมื่อเราดูหะดีษนะครับหะดีษที่ใกล้ชิดกับท่านนบีเนี่ย เราคงจะปฏิเสธไม่ได้นะครับไม่ได้เลยทีเดียวกับการที่เราจะเรียนรู้ประวัติซอฮาบะห์ของท่านนบีควบคู่กันไป นะครับหะดีษที่พูดถึงเรื่องของ รอมฎอนเนี่ยหะดีษ ส่วนมากนะ ใช้คำว่าส่วนมากก็แล้วกันนะครับจากการที่รวบรวมเนี่ยนะครับรายงานจากท่านอบูฮุรอยเราะห์ หรือท่านอับดุลเราะห์มานบินซัคเราะห์ นะครับที่ได้รวบรวมแล้วก็ถือว่าหะดีษที่รายงานจากท่านอบูฮุรอยเราะห์นั้นส่วนมากก็จะถูกบรรจุอยู่ในซอฮีฮ์ทั้งสองคืออิหม่ามบุคอรีแล้วก็อิหม่ามมุสลิม นะครับหะดีษนี้ก็เช่นกันนะครับ ท่านอบูฮุรอยเราะห์ซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ รายงานจากท่านนบีเพราะถือว่าท่านเป็นผู้ที่ใกล้ชิดกับท่านนบีมากที่สุดคนหนึ่งท่านหนึ่ง นะครับหลังจากฮิจเราะห์ศักราชที่6เรานึกภาพถึงผู้ที่อยู่ใกล้ชิดแน่นอนครับผู้ที่อยู่ใกล้ชิดเนี่ยก็จะเรียนรู้นะครับจะรู้ซึ้งถึงคนที่เข้าใกล้ชิดเช่นท่านอบูฮุรอยเราะห์อยู่ใกล้ชิดกับท่านนบีแล้วก็ได้ยินจากท่านนบีที่ท่านนบีได้แนะนำที่ท่านนบีได้ปฏิบัตินะครับต่างๆ นะครับฉะนั้นเวลาที่เราพูดถึงซอฮาบะห์นะครับไม่อยากให้คิดว่าเรื่องนี้รู้มาพูดฟังมาเป็นร้อยๆครั้งแล้ว นะครับก็เป็นเรื่องเดิมๆเรื่องอะไรเป็นน้องครับให้หัวใจของเราให้มันมีความรู้สึกสะอาดกับบรรดาซอฮาบะห์เพราะว่าอะไร เพราะคนเหล่านี้เขาเสียสละให้กับท่านนบีเสียสละต่อให้ในหนทางของอัลลอฮ์นะครับเขาเรียนรู้เราต้องถือว่าเราเป็นหนี้บุญคุณซะด้วยซ้ำกับบรรดาซอฮาบะห์เหล่านี้ นะครับที่เขาได้เรียนรู้แบบไหนครับเป็นน้องครับไม่ได้เรียนแบบเรา เดี๋ยวนี้เราสบายมากเลยครับการเรียนรู้อิสลามใช่ไหม มันก็ฉีกซองแล้วทานได้เลยอ่ะมันง่ายขนาดนั้นเพราะว่ามีการรวบรวมซอฮาบะห์ของท่านนบีเขาอดอ่ะเราเคยนึกภาพนอกจากรอมฎอนแล้วเนี่ยเราอดแบบไหนอ่ะ เราอดเคยมีความหิวเป็นเพื่อนไหมหิวถึงขนาดต้องเอาหินไปผูกท้องท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเสียสละดังนั้นอบูฮุรอยเราะห์หรือซอฮาบะห์อีกหลายท่านก็ทำแบบนั้นเพราะไม่ต้องการที่จะให้สายตาของเขาละจากท่านนบี นะครับเพื่อที่จะเรียนรู้เพื่อจะนำมาบอกเพื่อจะนำมาให้เราได้ทราบ นี่คือการเสียสละของบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีนะครับเป็นนะครับเช่นกันเวลาที่เราเรียนรู้หะดีษ หรือเรื่องของเรื่องราวของอัสซาบุนนูซูลการประทานอัลกุรอานครับหรือเรื่องราวของท่านนบีเราก็ต้องเรียนรู้จากบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบี ครับต้องเรียนรู้จากบรรดาพวกท่านเหล่านั้น ครับที่เขาเสียสละมาสู่เรานะอิสลามณปัจจุบันนะครับการเรียนรู้หะดีษของท่านนบีการรายงานอย่างดังกล่าวดังเนี้ยก็ต้องมาจากซอฮาบะห์ของท่านนบีนั่นแหละนะครับฉะนั้นเวลาที่เราได้ยินใคร ตำหนิ ซอฮาบะห์ของท่านนบี นะครับ ใครที่ ตำหนิเรื่องราวของ บรรดาซอฮาบะห์นะครับพี่น้องครับมันเป็นเรื่องที่อันตรายนะ มันเป็นเรื่องที่อันตรายมากไปงั้นเราก็จะหลงกลคนอื่นเขาว่านะครับที่เขากล่าวร้ายด่าทอบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีนะครับก็แหมนะครับเรื่องคนอื่นเรายังรู้ได้วันหนึ่งเป็นหลายๆครั้งนะครับหรือยังไม่เบื่อเลยนะครับเดี๋ยวนี้นะครับวิวัฒนาการเทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ยครับอะไรต่างๆเรายังเรียนรู้เรายังเรียนซ้ำเรายังอ่านซ้ำได้แล้วนับประสาอะไรกับเรื่องราวของบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีล่ะ นะครับเช่นกันหะดีษนี้ที่พูดถึง อัลลอฮ์ได้ทรงให้อิสระ เป็นไทยก็เรียกได้นะครับและก็การลงโทษเป็นไทยจากการลงโทษในขุมนรกก็รายงานอีกเช่นกันกับท่านจาก ท่านอบูฮุรอยเราะห์อันอบีฮุรอยเราะห์หรือว่าอันอบีฮุรอยเราะห์ตะอัน รอฎิยัลลอฮุอันกอละรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอิซากานะอาวะลุลไลละติมินชะฮรินรอมฎอน นะครับ ท่านอบูฮุรอยเราะห์ได้ยินจากท่านนบีนะครับแล้วก็มารายงานท่านอิหม่ามมุสลิมนะครับก็รวบรวมไว้อิหม่ามติรมิซีก็ได้รวบรวมไว้บอกยังไงครับพี่น้องครับบอกว่าเมื่อคืนแรกของรอมฎอนมาถึง เมื่อคืนแรกเราขอดุอาต่ออัลลอฮ์ขอพรต่ออัลลอฮ์ให้เราได้มีโอกาสได้เข้าไปสู่รอมฎอนที่กำลังจะมาถึงอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้พี่น้องครับ เป็นอย่างไรครับพี่น้องที่รักขอแล้วครับเราชัยฏอนแล้วก็ยินที่ชั่วร้ายทั้งหลายมันจะถูกมัด นี่เป็นคำพูดของท่านนบีเราไม่ต้องไปนึกภาพว่ามัดยังไงผูกมัดยังไงไม่ต้องไปมโนนะครับเอ้ยมัดยังไงอ่ะเหมือนกับที่เรามัดไหมแต่เมื่อท่านนบีพูดอย่างไรก็เป็นประมาณนั้นแหละครับเมื่อท่านนบีพูดว่ามัดก็คือมัด ครับ เมื่ออัลลอฮ์ได้ทรงจำกัดพื้นที่ว่าให้กับมันไม่ให้ มารังแกมารุ่มร่ามกับมนุษย์นะครับก็ตามนั้นไม่ต้องนึกอะไรมากมายที่ท่านนบีพูดอย่างไรก็ตามนั้นนะครับมันถูกพัฒนาการอย่างไร ครับประตูทั้งหลายของนรกจะถูกปิดถูกตรึงไว้นะครับขันกลอนไว้อย่างแน่นหนาชัยฏอนมันจะไม่ออกมาแล้วนะครับเพื่อที่อะไร ก็เพื่อที่จะเตรียมตัวให้ผู้ศรัทธานั้นได้ถือศีลอดได้ปฏิบัติอามัลคุณงามความดีเพราะอะไรเพราะอับวาบุญจนั้นมันที่เขาได้ถูกเปิดนะครับพี่น้องที่รักของเราครับ ประตูที่เป็นประตูนรกเนี่ยมันจะถูกปิดไม่มีประตูใดของมันที่เปิดอยู่เลยในขณะที่ประตูทั้งหลายของสวรรค์ก็จะฟุติหัต ถูกเปิดนะครับถูกเปิดใครเปิดครับพี่น้องครับไม่ใช่เปิดเองแต่อัลลอฮ์ได้ทรงอนุมัติให้ ประตูแห่งความดีทั้งหลายฟุติหัตบรรดาประตูแห่งความดีได้ถูกเปิด แล้วต่อไปพี่น้องที่รักของอัลลอฮ์ครับ ยูนาดีมูนาดิน นะครับยาบากียัลคอยรอักบัลวายาบากียัล ซัมร อักซิร วะลิลลาฮินะครับ ในหะดีษที่พูดถึงอย่างไรครับพี่น้องที่รักของอัลลอฮ์ครับ ที่หน้าประตูเมื่อวันแรกของรอมฎอนได้มาถึงประตูบรรดาประตูทั้งหลายจะเรียกเชิญ บรรดาผู้ที่ศรัทธาเชิญผู้ที่เป็นบรรดาซออิมูนบรรดาผู้ที่ถือศีลอดทั้งหลายบอกเข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาสู่ประตูแห่งความดีนี้และก็เช่นกันครับประตูนรกถูกปิดนะครับก็จะเป็นการเตือนโอ้ผู้ที่ทำความชั่วทั้งหลาย นะครับผู้ที่ทำสิ่งที่ไม่ดีงามทั้งหลายหยุดเถิดหยุดกระทำเพราะอัลลอฮ์ได้ทรงให้โอกาสแล้วกับรอมฎอนที่กำลังจะมาถึงสำหรับอัลลอฮ์นั้นมีผู้ที่พระองค์ทรงปลดปล่อยพวกเขาจากนรกซึ่งสิ่งเหล่านั้น นะครับการเรียกร้องและการปลดปล่อยจะเกิดขึ้นทุกค่ำคืนของรอมฎอน นี่ไงครับเป็นสิ่งที่บอกว่ารอมฎอนจะถูกเปิด ให้กับผู้ที่ศรัทธา นะครับให้นึกถึงนะครับเช่นกันครับหะดีษนี้นะครับอิหม่ามติรมิซีได้รวบรวมนะครับ นาดามูนาดีครับการเรียกวายูนาดีมูนาดินผู้ที่บรรดาแต่ประตูเนี่ย จะมีผู้ที่เรียกร้องเลยนะครับมาลาอิกะฮ์ก็จะเรียกนะครับโอบรรดาผู้ที่ปฏิบัติดีทั้งหลายมาสู่รอมฎอนนะครับนั่นก็คือการที่ รีบมาสู่ความแสวงหาความโปรดปราน จากอัลลอฮ์ด้วยกับการปฏิบัติดีเพราะมันเป็นโอกาสละ ที่ประตูนรกมันถูกปิดแล้วบรรดาประตูนรกจะไม่มีประตูนรก ประตูใดเลยนะครับ ที่จะถูกเปิดเว้นไว้แต่ประตูสวรรค์เท่านั้นที่อัลลอฮ์จะทรง เปิดไว้ให้ กับบรรดาผู้ที่ศรัทธาครับ พี่น้องที่รักของเราครับเราได้อะไรนะครับจากหะดีษที่4ของ ประมาณ40หะดีษนะครับที่พยายามรวบรวมมาเนี่ยพี่น้องครับการอภัยโทษสำหรับผู้ที่ถือศีลอดอันนี้มีสิ่งที่ได้กับได้เช่นกันครับหะดีษนี้ท่านอับดุลเราะห์มานบินซัครอซอฮาบะห์ของท่านนบีก็เป็นผู้ที่ รายงาน เป็นผู้ที่รายงานนะครับจากใครนะจากท่านอบูฮุรอยเราะห์หรือท่านอับดุลเราะห์มานบินซัคเราะห์ นะครับบอกอย่างไรครับกอลาอันอบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันกอลากอรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมันซอมารอมฎอนะนะครับใครก็ตามที่เขานั้นได้ถือศีลอดผู้ใดที่ถือศีลอดในเดือนรอมฎอนด้วยกับความเปี่ยมศรัทธา ด้วยกับความศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮู วะตะอาลาพวกเขาจะได้รับการอภัยจากความผิดบาปที่ผ่านมาของเขา นะครับใครก็ตามที่เข้าสู่รอมฎอนแล้วถือศีลอดเพื่ออัลลอฮ์เพราะการถือศีลอด นะครับ สำหรับพระองค์เนี่ยเฉพาะพระองค์ที่พระองค์จะทรงเตรียมไว้ให้ นะครับเวลาถือศีลอดไม่มีใครรู้หรอกครับคนหนึ่งคนใดไม่มีใครรู้นะ ไม่มีใครรู้นอกจากเขา กับสิ่งที่เขาได้ถือศีลอดณอัลลอฮ์ฉะนั้นการถือศีลอดจึงเป็นสิ่งเฉพาะที่อัลลอฮ์ได้ทรงให้กับลักษณะ นามของผู้ที่เป็นอามานูนะครับผู้ที่ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับนี่คือสิ่งที่ท่านอบูฮุรอยเราะห์ได้รายงานนะครับ พี่น้องที่รักของอัลลอฮ์ครับพยายามที่จะคัดมานะครับใน หะดีษที่พูดถึงการตอบแทนของการถือศีลอดเป็นสิทธิ์ของอัลลอฮ์หะดีษนี้ก็เช่นกันนะ ท่านอบูฮุรอยเราะห์ รอฎิยัลลอฮุอันก็เป็นผู้ที่รายงานเช่นกันจากท่านอบูฮุรอยเราะห์อันอบีฮุรอยเราะห์ รอฎิยัลลอฮุอันซะมิอตุรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซะมิอตุรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยะกูล กอลัลลอฮุตะอาลาอัซวะญัลละกุลอามันอามัลอิบนิอาดัมละฮูอิลลาซิยาม ฮุวาลีวะอานะอัจรีนะครับบิฮี หะดีษนี้พี่น้องครับชัดเจนต่อไปว่า ซะมิอตุนี่นะครับท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันได้ยินจากท่านนบีซามะได้ยินซะมิอตุเนี่ยฉันได้ยินครับ ซะมิอตาท่านได้ยินซะมิอตุฉันได้ยินซะมิอนาฉันก็ได้ยินในเชิงของคำภาษาอาหรับที่เป็นผันคำออกมาซะมิอตุแสดงว่าใครได้ยินแสดงว่าท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันได้ยินจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ยินแบบไหนครับกอลัลลอฮุอัซวะญัลละนะครับผู้ได้ยินขณะที่ท่านนบีได้พูดยะกูลุนะครับกำลังพูดถึงว่าอย่างนี้ กอลัลลอฮุอัซวะญัลละครับ บอกว่าอย่างไรครับ พระองค์อัลลอฮ์ผู้ทรงเกรียงไกรและสูงส่งได้มีดำรัส ดำรัส วจนะพจนะดำรัสจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าการงานทุกประการของมนุษย์นั้นจะได้รับผลบุญตามส่วนที่เขาได้กระทำยกเว้นการถือศีลอดผลการตอบแทนการถือศีลอดนั้นเป็นสิทธิของฉัน หมายถึงเป็นสิทธิเฉพาะเป็นสิทธิเฉพาะ ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและฉันจะตอบแทนหมายถึงอัลลอฮฺนั้นจะทรงตอบแทนตามความประสงค์ของฉันเอง แสดงนี่เป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ได้ทรงให้โอกาสท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับบอกนัยยะหนึ่งน่าสนใจครับว่าการงานทุกประเภททุกประการของมนุษย์นั้นจะได้รับผลบุญเช่นอะไร การเดินไปละหมาดมัสยิด ขวาได้ซ้ายลบเนี่ยเราทราบแล้วว่าผลบุญนะครับหนึ่งก้าวของการเดินไปละหมาดที่มัสยิดอัลลอฮ์จะทรงอภัยโทษให้นะครับ และพระองค์ก็จะทรง ลดโทษให้ขวาได้ซ้ายลบเดินไปละหมาดมัสยิดก้าวแต่ละก้าวที่เดินไปเนี่ยท่านนบีบอกว่านั่นแหละได้รับผลบุญแล้วนะครับอัลลอฮ์จะทรงเพิ่มพูนพระองค์จะทรง ตอบแทนให้นะครับเราทราบถึงการอาบน้ำละหมาดนะครับจะได้รับผลบุญเท่าไรอย่างที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกับเราการละหมาดญะมาอะห์ที่มัสยิดเป็นอย่างไร ครับ25 27วัลลอฮุอาลัมหรือมากกว่านั้นตามที่พระองค์ได้ทรงประสงค์เรารู้ถึงจำนวน ที่เรียกว่าตัวเลขนะครับเรารู้ถึงการบริจาคไปในหนทางของอัลลอฮ์นะครับ100 1 บาท ได้7 1 1 เท่า 1 เท่า 1 ส่วนได้700 ส่วนนะครับโดยประมาณนั้นที่อัลลอฮ์จะทรงให้ นะครับเราทราบเพราะว่าสิ่งนี้เราทราบเพราะการงานหลังเนี้ยเป็นการงานที่มนุษย์นั้นจะได้รับผลบุญตามที่เขาได้ แสวงหาไว้ไปละหมาดมัสยิดบริจาคให้กับเด็กกำพร้าคนยากจนใครก็ตามที่บริจาค ในหนทางของอัลลอฮ์เขาจะได้รับอะไรหรือใครก็ตามที่เขาได้ ทำความสะอาดมัสยิด นะครับช่วยกันดูแลมัสยิดนะครับเก็บหรือใครก็ตามที่เก็บสิ่งที่อาจจะอันตรายกับคนที่เดินผ่านมาอย่างเงี้ยนะครับเช่นอาจจะเป็นหินดินทรายเป็น ก้อนกรวดหรือเป็นอะไรที่เป็นขยะหรือว่าอะไรที่วัตถุที่เกรงไปว่าคนที่เดินข้างหลังมาเนี่ยนะครับหรือตามถนนหนทางก็ตามเราคิดว่าอย่ากระนั้นเลยถ้าขืนปล่อยไว้อย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวข้างหลังมาเนี่ยเขาจะตั้งรับอาจจะได้รับอันตราย เราก็เอาไปทิ้งไว้ในที่ของมันเช่น เป็นสิ่งที่เป็นสกปรกก็ตามนะครับ ไม้อะไรก็ตามที่มันอาจจะทำอันตรายกับคนที่เดินสัญจรไปมาตาม ที่ที่เป็นทางของทางที่เป็นที่สัญจรของผู้คน ได้ผลบุญเราทราบแล้วนะครับเท่ากับการซอดกอ นี่เราทราบนะครับเราทราบโดยนัยยะประมาณแบบนี้แต่การถือศีลอดนั้นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า อัลลอฮ์นั้นจะทรงพระองค์ก็จะทรงตอบแทนให้กับบ่าวของพระองค์ด้วยกับพระองค์เอง นี่คือสิทธิพิเศษ ของอามานูของบรรดาผู้ที่ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องครับ การถือศีลอดได้อะไรอีกนะครับหะดีษนะครับต่อมาพูดถึงการถือศีลอดเป็น ยุนนะ โล่นะครับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับได้กล่าวและท่านอบูฮุรอยเราะห์อีกแล้วนะครับท่านอบูฮุรอยเราะห์ก็เช่นกัน ครับมีคนเคยตั้งข้อสังเกตแล้วก็ทำให้เกิดความรู้สึกคลางแคลงใจในบรรดาซอฮาบะห์ เช่น ท่านอบูฮุรอยเราะห์อยู่กับท่านนบีมาฮิจเราะห์ศักราชที่6เอ๊ะทำไมจำหะดีษเยอะเหลือเกินเขาไม่ได้อยู่อย่างเราไง ซอฮาบะห์ไม่ได้อยู่อย่างคนอย่างเราไม่ได้อยู่ต่อหน้าจอทีวี ไม่ได้อยู่หน้าจอไปอยู่ในเครื่องมือของยิวอะนะครับอะไรครับโทรศัพท์เนี่ยเราก็เกลียดยิวจังเลยนะครับ แต่บางครั้งก็มีเครื่องมือของยิวเนี่ยแหละครับมาทำร้ายรังแกกัน มันเป็นภาพรวมๆนะที่พูดเลยนะครับพี่น้องครับ พี่น้องที่รักของอัลเลาะห์ครับตอนนั้นก็เลยบอกโอ้มันก็ไปเกิดการสร้างความแคลงใจให้กับ ซอฮาบะห์ของท่านนบีใช่หรือไม่ อันนี้เป็นข้อสังเกตนะครับหรือหะดีษบางหะดีษเนี่ยครับ ผมพูดเข้าซอยไปหนึ่งก็แล้วกันเดินพูดแล้วก็เดินเข้าไปในซอยนะไม่ใช่เข้าซอย นะครับ พี่น้องครับ หะดีษที่อยู่กับผู้ที่ใกล้ชิดนบีเนี่ย เช่นหะดีษที่รายงานจากท่านหญิงไอชาอุมมุลมุมินีนรฎิยัลลอฮุอันฮา ภรรยาของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเธอเป็นลูกสาวของท่านอบูบักรอัสซิดดีก รฎิยัลลอฮุอัน นะครับแล้วก็เป็นพี่น้องนะครับน้องสาวของหญิงอัสมา แล้วก็เป็นน้องสาวของท่านอับดุลลอฮ์น้องสาวของท่านอัลรอฮ์มานซึ่งเป็นครอบครัวของท่านอบูบักร ประมาณนี้ใครก็ตามเวลาอยู่ใกล้ชิดกันเขาจะรู้อิริยาบถนะครับท่านหญิงอิชาส่วนมากจะรายงานเรื่องของ เรื่องที่ผู้หญิงเนี่ยนะครับเรื่องของการอาบน้ำ ครับการเรื่องที่ผู้หญิงเขาปฏิบัติในเรื่องส่วนตัวของเขาจะให้ใครไปรายงานนะจะให้ใครไปดูก็นอกจากคนที่ใกล้ชิดกับท่านนบีเช่นท่านหญิงอิชารายงานเรื่องของการอาบน้ำกุสลต่างๆนะครับตัวต่างๆหะดีษต่างๆเหล่านี้นะครับ ท่านหญิงอาอิชาก็นำเรื่องนี้ไปเล่า ไปรายงานนะครับกับผู้ดาวผู้หญิงด้วยกันแล้วเขาก็ปฏิบัติแต่นั้นเวลาใครพูดถึงหญิงอิชาในทางที่ไม่ดี ใครพูดถึงท่านอบูฮุรอยเราะห์ในทางที่ไม่ดีอันเนี้ย ต้องระวังนะครับต้องระวังนะครับประมาณนั้นเช่นการหะดีษนี้เป็นนะครับคนที่อยู่ใกล้ชิดกับท่านนบีที่ถูกเรียกเป็น ซอฮาบะห์ของท่านนบีอยู่กับท่านนบีแล้วก็พูดถึงเรื่องนี้นะครับท่านอบูฮุรอยเราะห์พูดยังไงครับการถือศีลอดนั้น ที่ท่านนบีได้บอกนะครับ อันนะรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกอลอัสซิยามจุนนะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกอย่างนี้ครับว่าจากการรายงานของท่านอับดุลเราะห์มานบินซัคเราะห์ รอฎิยัลลอฮุอันนะครับว่าการถือศีลอดนั้นเป็นโล่ป้องกันโล่คืออะไร เรานึกภาพของโล่นะครับเวลาที่ใครออกสงคราม ครับโล่ก็จะป้องกันนะครับนักรบนะครับไม่ให้เกิดความเพลี่ยงพล้ำนะครับกับอาวุธของฝ่ายตรงข้ามของศัตรู ป้องกันไม่ให้ผู้ถือศีลอดประพฤติสิ่งที่ไม่ดีโล่เปรียบเสมือนปัจจุนนะทยนะสวรรค์ ครับทยุนนะก็คือ โล่นะครับมันคำที่คล้ายกันยีมนูนเหมือนกันนะครับ ไม่ให้ผู้ที่ถือศีลอดประพฤติสิ่งที่ไม่ดีหรือป้องกันเขาจากการต้องเข้าไปในนรกเป็นโล่เลยนะครับเป็นโล่ท่านนบีเปรียบเทียบตรงนั้นนะครับ การถือศีลอดนั้นเป็นจุนอัสซียามุ จุนนะ นะครับ นี่คือที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกับเรานะครับ แล้วก็เช่นกันครับคนที่ถือศีลอดเขาอย่าได้พูดจาหยาบคายหรือหยาบโลนพูดเรื่องของชาวบ้านงดเว้นกันไป เรื่องของใครพูดถึงเรื่องที่ดีๆของคน มองคนในแง่ดี ทำหัวใจให้ดีๆนะครับประมาณนั้นนี่คือเป็นโอกาสและสำหรับรอมฎอนที่กำลังจะมาถึง ดังนั้นผู้ใดก็ตามเขาอย่าได้พูดจาหยาบคาย หรือหยาบโลนและอย่าได้ประพฤติเยี่ยงผู้ที่ไร้จริยธรรมนี่คือคำเตือนของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับแล้วถ้าหากว่าเป็นอย่างนั้นพี่น้องครับ หากว่าคนคนนั้นนะครับถูกกล่าวร้ายนะครับถูกพูดนะครับก็บอกกับเขาว่าอินนีซออิมุนนะครับพูดกับเขาดังนั้นแหละครับ อินนีซออิมุนอินนีซออิมุนสมมติว่าใครคนใดคนหนึ่งกำลังถือศีลอดอยู่อยู่มีคนมากล่าวร้ายมีคนมาพูดไม่ดีนะครับด่าว่า อะไรก็ตามก็บอกกับเขาว่า ฉัน ถือศีลอดอยู่พูดหลายๆครั้งก็ได้มารอตาย2 ครั้ง3 ครั้งก็แล้วแต่นะครับพูดว่าฉันนึกก็พูดจากจริงจังไม่ต้องเก็บความโมโหนั้นไว้ไม่ใช่บอกว่าฉันถือศีลอดอยู่ตอนเนี้ยไม่ได้หรอกถือศีลอดอยู่ฉันไม่เถียง ครับไม่โต้ตอบกับท่านแต่เดี๋ยวหลังจากละศีลอดแล้วเจอกันอย่างนี้ก็ไม่ใช่นะครับก็คือพยายามที่จะทำให้หัวใจเป็นหัวใจที่ มองเรื่องดีๆของมนุษย์ด้วยกัน คนเราเนี่ยพี่น้องครับอัลลอฮ์ให้ความสามารถไม่เหมือนกันหรอก ครับ คนเราความสามารถแต่ละคนไม่เหมือนกันนะแต่อัลลอฮ์ให้ฮิกมะห์วิทยาปัญญาแต่ละคนเพื่อจะนำมาสู่การ เติมเต็มซึ่งกันและกันต่างหากนะครับด้วยประมาณนั้นใช่ไหมครับฉะนั้นการถือศีลอดจึงเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้ทราบถึง คุณประโยชน์อย่างมากมายที่ อัลลอฮ์จะทรงให้กับเรานะครับแล้วก็ จริงๆที่ขณะที่พูดยังไม่ถึงรอมฎอนนะครับแต่ก็อยากจะนำเรียนกับท่านพี่น้องว่า มันใกล้แล้วแล้วเราก็นำมาเพื่อจะเป็นการเตรียมตัวหะดีษนี้เช่นกันครับท่านอิหม่ามบุคอรีเนี่ยนะครับ ได้รวบรวมไว้จากการรายงานของซอฮาบะห์ของท่านนบีที่เราได้รู้จักชื่อนั่นก็คือท่านอบูฮุรอยเราะห์เช่นกัน การกล่าวดังนี้นะครับอุลามะพูดถึงว่าที่หากว่าใครก็ตามที่เขามากล่าวร้ายมาว่าเขาแล้วก็บอกกับเขาว่า อินนีซออิมครับ อินนีซออิมนั่นก็คือฉันถือศีลอดนะ พูดครั้งหรือสองครั้งพูดเท่านั้นแหละครับไม่ต้องต่อล้อต่อเถียงท่านนบีบอกว่ามัรรไตมัรรอคือหนึ่งครั้งมัรรไตก็คือสองครั้งหรือมากกว่านั้นนะครับใน การอธิบายของอุลามะบอกก็คือให้กล่าวเพียงเท่านี้โดยไม่ต้องตอบโต้ด้วยคำพูดอื่นอาจจะทำให้การถือศีลอดนั้นบกพร่อง จะทำให้บวชเบาอ่ะถือศีลอดนั้นเบาแล้วมันก็พร่องไปนะครับโดยประมาณนั้นไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้น มารอไตนะครับฉันถือศีลอดฉันถือสดท่องไว้เลยบอกไว้เลยนะครับการ เก็บ ไม่เก็บความแค้นมันเก็บแล้วมันหนักนะ อะไรก็ตามที่เก็บไว้บางทีมันหนักแล้วมันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยนะครับฉะนั้นเวลาที่ใครมาพูดหรือมันนินทาว่าร้ายให้เราได้ยินในช่วงของรอมฎอนเนี่ยเราเอาไปใช้นอกรอมฎอนได้มีคนมาพูดคนว่าคนนั้นไม่ดีคนนั้นไม่ดี ประมาณนั้นเดินหนีไปเลย ซุบฮานัลลอฮ์เดินหนีไปเลยครับไม่ต้องไปอยู่ร่วมกับวงนะครับเดี๋ยวจะโดนไปด้วยนะครับเหมือนกับคนเล่นพนันนะใช่ไหม ครับเวลาตำรวจมาเนี่ยเขาก็จับเหมือนกันนะผมไม่ได้เล่นนี่ ก็ไม่ได้เล่นแต่คุณอยู่ในวงไงนะครับโดยประมาณนั้นจะเล่นหรือไม่เล่นเนี่ยโดนหมดฉะนั้นเวลาที่เขากล่าวร้ายเขาพิจารณากันนะครับพูดไม่ดีเนี่ยนะครับอะไรก็ตามให้เดินออกไว้เลยนะครับไม่ต้องกลัวเสียฟอร์มไม่ต้องกลัวเสียเพื่อนนะเพราะบอกอ๋อ ฉันไม่ร่วมด้วยกับการนินทาว่าร้ายคนอื่นฉันไม่เอาอะไรประมาณนั้นใช่ไหมเพราะเดี๋ยวก็จะโดนไปด้วยนะครับถ้าหากว่าเป็นสิ่งที่ดีก็คืออาจเตือนเขาบอกเขาเมื่อเขาไม่ฟังก็ไม่เป็นไรก็ออกมาบอกแนวแล้วฉันไม่ยุ่งด้วยดีกว่า คือถ้าหากว่าเป็นเรื่องดีล่ะ เรื่องไปช่วยเด็กกำพร้าคนยากจน เนี่ยนะครับควรจะให้ ดูแลเขาดูแลคนพี่น้องเราคนนั้นเขาตกทุกข์ได้ยากไม่ดีอะไรเงี้ยปรึกษากันได้คุยกันได้พูดถึงคนอื่นได้พูดในสิ่งที่ดีเราจะไปเยี่ยมบ้านเด็กกำพร้าเราจะไปดูแลคนยากจนคนขัดสนครับเราจะไปทำสิ่งที่ดีๆอันนี้บอกได้เลยนะครับคุยกันได้แต่ถ้าเรื่องไม่ดีเก็บไว้โดยเฉพาะเรื่องส่วนตัวหรือโดยเฉพาะเรื่องในครอบครัวของคนใดคนหนึ่ง อันเนี้ย อย่าไปรู้ของเขาเลยเป็นเรื่องของเขานะครับเก็บไว้ไม่ต้องมีส่วนรู้เห็นนะครับ ไม่ต้องไปอะไรกับเขาแต่ถ้าเป็นเรื่องดีๆที่จะช่วยเหลือเขาอันนี้กระซิบกระซาบกันได้คุยกันได้นี่คือเนื้อแท้ของอิสลามนะครับที่อยากจะนำเรียนกับพี่น้องที่รักก่อนแล้วครับจะมีหะดีษอีกหลายหะดีษนะครับที่กล่าวถึง คุณค่านะครับการเตรียมตัวสู่รอมฎอนนะครับที่นำมาเรียน กับพี่น้องที่รักของอัลลอฮ์ครับวันนี้เราทราบนะครับว่าอัลเลาะห์ถือศีลอดจะมาแล้วนะครับอัลเลาะห์กำหนดไว้ให้กับบรรดาผู้ที่ศรัทธายาอายุฮัลลซีนะอามานูกุติบะอะลัยกุมุสซิยามกะมากุติบะอะลัลลซีนะมินกับลิกุมละอัลละกุมตัตตะกูนการถือศีลอดได้ถูกกำหนด การถือศีลอดนะครับหรือการกำหนดให้การถือศีลอดนั้นนะครับเป็นสิ่งที่อัลเลาะห์ได้ทรงกำหนดไว้ในอัลกุรอานและรอมฎอนนั้นคือเดือนแห่งการประทานอัลกุรอานนะครับนี่คือสิ่งที่ดีงามอยากจะนำเรียนกับพี่น้องครับวันนี้จากลาไปก่อนนะครับซุบฮานะกัลลอฮุมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا.